สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ นี่ลุงอ้วนพิกัดทั้งบ้านกองขันโพธิ์ศรีพี่เด้อพี่น้องเอ้ยโพธิ์ศรี หมู่ 12ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย มาแวะเบิ่งคอกควายพ่อใหญ่สมควร ทางบ้านกุดแจบ หน้าเพิ่นอยู่ทางบ้านกองขันพี่น้อง น้ำท่วม หน้าเพิ่นอยู่ใกล้ถ้ำ น้ำท่วมถ้ำท่วมทงอู้ลงไปข้างล่างไงเป็นถ้ำพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมขึ้นมาแล้วบางป่าอยู่ค่ายเป็นถ้ำนั่น อันนี้คอกควายแล้ว ลุง <laughs> ควรเจ้าของเพิ่นได้ยินเสียงยางมาแล้วเพิ่น ไปอยู่ควร สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อยายควรเด้อ ยังจะตัวควายเฮานี่ยายควร ยังเก้าตัวน้อยๆ ควรน่ะยายเราแบกยายควายอยู่หุ่นป้าดทั่วคือขยันแต่ว่ายาย ฮะ ครับผม ควรน่ะยายเราแบกยาถ่ายหุ่น ลุงอ้วนแวะเห็นเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องเพิ่นนอนไห้นอนหน้า เลี้ยงควาย ปลูกพืช ปลูกถั่วปลูกฟักปลูกแฟงปลูกแตงขายพุ่นอ่ะ ลุงอ้วนมาเห็นก็เลยแวะอุดหนุนเพิ่นซื้อบักแตงไปกินกับป่นกับแจ่วนำ ครับ ทั้งเทิงก็เป็นสวนแตงสวนถั่วสวน หญ้าเพิ่น เพิ่นนอนอยู่หน้า ตามวิถีชีวิตเกษตรกรคนนอนนาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควาย มีฮอดปักข้าว สิขายโตพญาควรควายน่ะ เปิดราคาขายบ่เนี่ย
มันบ่ได้ไง
อ๋อมาพี่ดูเบิ่งควายดูนี่ ยังจักโตนี่ ฮะ อ๋อ
ตัวน้อยๆซ้ำดินนี่เขาสิไว้ตัวละ 3,000 นึงว่ะ
เฮ้ย
แต่ซ้ำนั้นเขาก็ไปอ้อมเท่านั้นแหละ
โอ้ทางในเป็นตะลมแท้
เบิดเท่านั้น
ฮะ โอ้เฟี้ยงคนมาเน่าเบิดแล้วบ่เคยอยู่ในอัน
บ่
ฮะ
เครื่องมันแห้ง
เฮ้ย
เครื่องมันแห้ง
โอ้ทั้งเทิงมันแห้งดีอยู่
ไปย่ำอยู่แล้วเขาไปมันสิเหี่ยวใส่รถ
โอ้เพิ่นเล่นตมตัวนี่
เออ เอาไปเพิ่นสิไปเหี่ยวใส่รถนี่
เป็นไดราคาควายซุมื้อนี่ ตามฟังเบิ่ง
มันสิบ่คือเก่าล่ะ
ฮะ
มันสิบ่คือเก่าล่ะ
คือเก่าจังไดขึ้นหรือลง ผู้คือซื้อขายตลอดว่า
มันบ่ค่อยได้ขายหรอก
ได้ขายตัวไป
ปีนี้บ่ได้ออกจักตัว
ปีนี้น่ะ เออ
ถ้ามันออกก็สิบ่เกิกสิไง
มันเครื่องไง
ถ้าออกเพราะว่ามัน แนวให้มันกินแล้วเมื่อยแล้ว
มันเขาอยู่เบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยพญาควรแล้วว่า ลมเพียงหัวเขานี่แหละว่าท่าน
ร้อยลมเลย
ว่า
ยังเลาะของคุณก็ได้
ควายเราอยู่ทางหลังคุณ บ่ปล่อยมันออกไปกินหญ้าบ่ไม่ควร บ่ปล่อยมันออกไปกินหญ้าบ่
เดี๋ยวแบกแล้วนี่ก็จะออกไปแล้วนี่
ไปแบกหญ้าซอยย้ายโลด
บ่
ครับผม
เอาย้อนเด้อบักแตง
ครับผมครับผม
ย้อน
ครับสิทาไอ้
เออ
แบกหญ้าแล้วพลาจังสิกลับ
เออพอดีเด้อเอาซะละ
<laughs> ครับผมครับผม
แบกยาซะได้เลย
<laughs> แบกหญ้าซอยย้ายมันแล้วโลด
เออปฏิว่าย้ายเสือโอกาสดีละ
<laughs> พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมส้มคอกควายเรา แต่ว่ากล้วยราคาถูกบัดนี้ ขายก็ขายบ่ได้ว่าซั่นขายได้อยู่ดอกว่าขายถูกๆเนาะพญาควรเนาะ
ของเจ้างัวบ่
ครับ ตัดจากเทื่อเรายามคืองามเถอะวะ
ตัดเทื่อเดียวนี่ละเทื่อแรกนี่ละ
ว่า โอ
เพื่อบอกปุ๋ยเรียววานใส่เนี่ยเขียวๆ
้ ปานหญ้าลูซี่บ่ครับดิ
จากห่าง
หญ้าลูซี่บ่นี่
อย่ารู้สิ
โอ้งามตัวเนาะ
แต่ว่ามันจะห่าง ว่ามันวานคักบดมันเกิดมันถึงนกกินเนาะ
เราเป็นคณะกองเหย้าเก่า ดีดสีตีเป่า รับงานแห่งานบวชงานบุญต่างๆ สมือแยกย้ายกันแล้วสลาย อันทีมงานแล้ว เขาเอาตลดแห่ไปหันสมือนี่ ปีกายลุงอ้วนเคยมาแวะท้ายถ้ำ เปิดราคาขายแล้วอยู่ ถ้าเบิ่ง ตัวงัวตัวควายเราก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเราสิปล่อยออกมากินหญ้า โอ้ยเป็นกำลังแรงใจเลยพี่น้องเอ้ย คนทำงานคนใส่แรงงานว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับทุกสาขาอาชีพ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆหาเงินหมานเงินหาคำหมานคำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนมา เสนอภาพบรรยากาศ นำเสนอภาพบรรยากาศที่ทงไห้ทงหน้าไปละคอกควายพญาสมควร ทางบ้าน กุดแจบ แต่ว่าเรามาอยู่ไห้อยู่หน้านอนไห้นอนหน้าทางบ้าน โพธิ์ศรี หมู่12ตำบลนาหนังโพธิ์วิสัยหนองคาย หน้าเราอยู่ทั้งพี่ อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง สองตายายนอนไห้นอนหน้าเลี้ยงควาย ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกถั่วปลูกฟักปลูกแฟงปลูกแตง ปลูกถั่วมันกระดกตัวละ ความจนไม่มีในหมู่คนขยันคือว่าตัวนี้ พอได้จับได้บาย พอได้ใช้ได้จ่าย ว่ากำลังปล่อยควายออกมา <laughs> ไปเด้อ ยายเอิ้นแล้ว ยายเอิ้นแล้ว ยายเอิ้นไปกินยาแล้วเพิ่นน่ะ <laughs> โอ้ ควายเก้าตัว ว่าน่ะ นางนี่ออกคอกรุ่นหมู่เว้ย ไปเขากินเบิดแล้ว อีหล่าฟ้าวแล้วเลย ว่า เขาฮู้จักอยู่บ่ ควายนี่เพิ่นก็ฮู้จักความอีกแบบหนึ่ง ยายเป็นกองเป็นกอง กองไผกองมัน เพิ่นเคยอยู่เคยกิน บ่ญาติกัน ส่วนละยายเรากำลังจัดการบริหารจัดการอยู่หั่น ควายบ้านๆ ว่ามันควายงามอะ แต่ว่ามันอ้วนดีเนาะ ควายบ่อึดหญ้า โอ้ย หญ้าเพียงเอกนี่ กินหญ้าอิ่มบัดนี้ก็สิปล่อยไปอีกติยายควร อ่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตะกบน้อยหลายใช่ปะ เอาหลายตัวนี่กบน้อยเพิ่นยังควรให้เต้นแต่เช้าอยู่เลย ว้าย เพิ่นมากินจิกไว้ เออ โอ้เพิ่นก็อยู่หลักไผหลักมันเนาะ บ่ญาติกันตัวละ อิ่มแล้วซ้ำนี่อยู่ได้แล้วยายเอ้ยบัดนี้ เนาะ
บายกับปล่อย ปล่อยไปหาเล่มเลาะทางล่ะ
ตัวละหอบละหอบ กล้วยเก้าตัว กินนี่ล่ะกิน ว่าน่ะ <laughs> เลี้ยงควายขายขี้พี่น้องเอ้ยยายเอาละว่า ไปยังควรละว่าบ่ได้ขายตัวขายแต่ขี้ก็พอ ขี้เพียงหัวเข่าดิ ตัวมันถือก็ขายขี้เอาว่าซั่น นี่พอคุ้มฝูงเพิ่น <laughs> สิงเตี้ย ว้ายอยู่ได้ละท่าไว้มึงอะ อย่ากองท่อยังนี่ อยู่ได้แล้วนี่ โอ้ยพญาขวนทั้งมันกุดแกบ เลี้ยงควายขายขี้ ตัวไม่ขายขายแต่ขี้ว่าเพิ่นว่า น้ำท่วมพี่น้อง ไปหาหม่องเลี้ยงบ่ได้ใครอยู่เพิ่นปลูกหญ้าไว้ ถือว่าเพิ่นบริหารจัดการในเขาท่าอยู่ ที่ทางมันก็มี เอาคลิปนี้ก็ที่ ลุงอ้วนก็ที่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง เป็นการมา เก็บภาพบรรยากาศนำเสนอพี่น้องนะครับที่ทงไฮทงหน้า ก็กล้วยพยุควรทั้งมันกุดเจียบไปละ มาแวะเล่นน้ำพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงควาย หนีน้ำท่วม ราคากล้วยก็บ่ขึ้น จะลง แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้เปิดราคาขายดอกพ่อใหญ่อ้วนเอ้ยว่าซั่น ขายแต่ขี้ ตกแลงมากก็ กวาดขี้แห้ง ยามมันแห้งก็กวาดขายพอแล้วว่าซั่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานคนใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแฮง หาเงินหมานเงินหาคำหมานคำครับผม สวัสดีครับ